เฮ้ย พอก่อนบวมพอก่อน พอก่อนนะ เฮ้ยมันแปลกๆนะ มันสตาร์ทแปลกๆอ่ะแต่เครื่องหมุนแล้วตอนเนี้ย แต่เหมือน mark mark จุดระเบิดผิดจังหวะเนี่ยเสียงดู
อ๋อ
เอ้ยมันพาดูเลยนี่ นี่ หัวเทียนขาดไปเลย
อ้าว
อย่างนี้ เกิดอะไรได้บ้างอาจารย์ถ้าหาสาเหตุอย่างนี้
อย่างนี้ก็ น่าจะเกี่ยวกับก้านแล้ว
โอ้ โอ้โห
วาล์วมันกดอยู่ไง เหรอ
โอ้โหสูบหนึ่งสูบหนึ่งนะ
ก้านนี่ก้านนี่
สูบหนึ่งป่ะอาจารย์ฝั่งนี้สูบสองสูบสี่
หนึ่งหนึ่งสองสาม
หนึ่ง เรียบร้อยหัวอื่นไม่เป็นไรนะเนี่ยผมถอดหัวเทียนว่าจะมาเช็คนี่แหละ สตาร์ทไม่ติดโอ้โหงานใหญ่แล้วพี่เอ้ย